ช่วยชีวิตข้าด้วยเถิด
โอเคยัง
มีคนตาบอดด้วย
อีไม่น่ารักเจ้า เจ้า หรือว่ากลัวมัน
เดี๋ยววันนี้จะมีโชว์พิเศษจากคนตาบอดครับ
พี่
จะมีโชว์พิเศษจากคนตาบอด
เอ้าแล้วมึงเอาไม้มันไปทำไมอ่ะ
จะไหวไหมเนี่ยฮะ
มีโชว์พิเศษตาเขามองไม่เห็นถ้าไม่เชื่อดูครับทางนี้ทางนี้ เขาตาบอดจริงๆอันนี้กี่นิ้ว
3
3 นิ้วถูกต้องไอ้สัตว์
เฮ้ยจริงหรือเปล่าวะเนี่ย
ผมเดาเอาครับ
เดาเอาครับ
เดาเอา
อันนี้กี่นิ้ว
4ครับ
เอา
ไอ้เหี้ยเดาถูก
ไม่จะถูก
เดาถูกเยอะเหรอ
ผมเดาเก่งครับ
เดาเก่งเอาอย่างนี้เขามีความสามารถที่หูทิพย์
หูทิพย์
หูทิพย์จิตสัมผัสอยู่ไวมาก
จริงหรือเปล่าวะ
ไม่ได้รักเจ้า
ใจเย็นๆใจเย็นๆมีความสามารถมากเดี๋ยวจะโชว์ให้ทุกคนในเมืองได้เห็น
มึงอย่าหลอกกูนะ กูอยากรู้
ถือไว้
โชว์เลย
ถือไว้
พระพายเจ้าข้า
มึงจำกูได้
ช่วยชีวิตข้าด้วยเถิด
มึงจำกูได้ปะเนี่ย
ดูนะครับ มีดที่คมมากตรงกลางครับ ถ้าผมเป่านกหวีดปี๊ดเนี่ย มีดเขาจะมาอยู่ที่กล้วยเลย
เฮ้ยจริงหรือเปล่า
เรื่องจริง
อ่ะกูอยากดู
ดูครับ ถือไม้หน่อย
ใกล้เว้ยใกล้เว้ย
เบาๆครับเงียบๆนะครับต้องใช้สมาธิครับ โอ้ เบาๆครับ
เฮ้ย
เป็นไงครับ
อุ้ยสุดยอดนี่หว่า
เชื่อยัง
กูเชื่อแล้วเอาอีกทีเอาอีกที
อยากดูใช่ไหม
อยากดูอีกที
อันเนี้ยมันง่ายเกินไปเอาแบบท้าทายเลย
ท้าทายเลยเอาไหนดูดิ
เชิญคุณหนูครับ
ครับ
ไม่ได้องค์นี้มันโค้งไปนะ
มันจะได้ผลแล้ววะ
เงียบๆนะครับ
อ่ะ
ต้องใช้สมาธิเงียบๆนะ สูงหน่อยสูงหน่อย ขวานี้ ขวานี้ เลยแล้วไอ้เหี้ยเลย พร้อมนะครับ เงียบๆนะครับ 1 2
เฮ้ยอะไรวะ
โยนจากน้ำเหี้ยเลยเนี่ย
พี่ไม่ได้รักเจ้า
กล้วยบูดแล้วครับ เอางี้ดีกว่าอันนี้เป็นโชว์แบบเล็กๆน้อยๆอยากให้คนพิการร้องเพลงให้ฟัง
ไปโชว์เล่นๆ กูอยากฟังแล้ว
อยากฟังเพลงอะไรขอได้เลย
ดีเลยดีเลย
ขอได้เลยครับ
ร้องเพลงนี้ได้หรือเปล่าวะ
เพลงอะไรครับ
เพลงเดือนเดือนอะ
พี่สายหายไปไหนวะ
อีกด้านหนึ่ง
เฮ้ยฟังนะ
เดือนเดือน
เออ
เดือนเห็นเดือนคืนคอยลอยต่ำได้แค่นี้ครับ
อ้าว อะไรเนี่ย
ครับ
ไม่เอา
จัดเพลงให้มันหน่อย
พี่เอาเพลงอะไรครับ
งั้นเอาเพลงไอ้นี่ดีกว่าไอ้ที่กำลังดังๆเลย
ครับ
ของมารีหัวหน้าได้ไหมไอ้พวกแบบเพื่อชีวิตอะไรพวกเนี้ย
ชีวิตใครครับ
ชีวิตกูเนี่ย
ได้ครับ
ลองเล่นสักเพลงสิ
โชว์เลยครับ
เสียง ครวญแห่งความคิดถึง จุกปิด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 จุกจุกปิดกุลิกกุลิกกุเต
ฮะ
ใช่
เพลงอะไรเนี่ย
เอ้ามาริโอน่าร้องเพลงไง
ที่ไหนล่ะไอ้เหี้ย
ไม่ใช่
เขาร้องที่ไหนล่ะ
พี่มาไวอะบางทีคิดไม่ทันเลยครับ
เอางี้ เพลงอะไรก็ได้ร้องให้เขาฟังก่อน
ร้องเลยเอาเพลงอะไรก็ได้
เอาเพลง
เดี๋ยวมึงร้องไปแล้วเดี๋ยวกู
อุ้ยมาไวนะวันนี้
เดี๋ยวร้องมึงร้องไปเดี๋ยวพาหนี
โอเคครับพี่
ร้องไป
เอาที่มึงร้องได้อะเอาที่เพราะที่สุดอะ
โอ้ยผมเพราะทุกเพลงครับ
โอ้โห
เอาสักเพลงหนึ่ง
ครับพี่เอาพี่พบขึ้นมาเพลงครับสามชาครับ เพลงนี้ร้องไม่ได้ครับพี่
อ้าว
เอาเพลง
เปลี่ยนเพลงเปลี่ยนเพลง
บรรยากาศแห่งการได้รำเมรัยรวมวงกับเพื่อนรู้ใจจะหาสุขได้ไม่มีเปรียบปาน
ไปเลยหนีไป จำได้ไหม หนี
เลิศรสรันดีน้ำแข็งโซดาเขาอารมณ์พลันก็เปิดประตูสวรรค์ชั้นโซดาบันแห่งวันเมาเมา
เฮ้ยเฮ้ย
เพื่อนกินหาง่ายแต่เพื่อนถูกใจนานๆเจอแต่เกรงใจพอไอ้เกลอน้ำมีดีกรีซื่อสัตย์ต่อเรา
เฮ้ยพอไหม เฮ้ยเฮ้ย
ดื่มน้ำอัมพันและดื่มฟันอัมพรอ้อมลมชมดาวทั้งอิดทั้งแกงทั้งเช้าเช้าเช้าพี่โตน้ำใจสุด
เออ
เดือนหกจะยกกันมากมาพร้อมกระทั่งเงินตามีใบละร้อยแง่ผมเรียกเท่าไรจะหามาให้ ขายข้าวจัดแจงเอาใแดงๆมาแต่งงา
เฮ้ยร้องไว้เว้ย
นนี้ไม่ต้องอายชาวบ้านเขา สองเราช่วยกันทำกินสร้างหลักฐานจะไม่เที่ยวเตะไปหาเฮเป็นหนุ่มสำราญทำกินตลอดกาลอยู่กับบ้านทำงานเรื่อยไป อารมณ์ใน
มึงอย่าหยุดนะ มึงร้องไป กูให้มึงร้องอย่าหยุด ร้องไป ร้อง
มันไปหมดแล้ว
มันไปแล้วกูให้มึงร้อง
ใช่
ร้องอย่าหยุด
ร้อง
อย่าหยุด
อารมณ์ในรถของแอลกอฮอล์
ร้องไป
โอเล้งเรา
ร้องให้ดี
ไปเฮีย
อย่าไปเกี่ยวมันร้อง
โอเล้งเมาไม่พอ แม่หมอ เราหยิบยืน
เว้นร้องเพลงไม่ได้ร้องไห้
ตัดกูไม่อยากดูกูดิกูไม่ทำอะไรมึงอ่ะ
มึงร้องกู
ไม่ได้กูไม่ได้หลอก
ร้องไป
ไม่ มึงร้องไม่หลอก
ร้อง
ไอ้ควาย มึงไม่ให้กูพูดมึงเลย
มึงลงหัวก็หลอกกูใช่ไหม
ไม่ได้รวมเลยมันบอกตอนมามันบอกว่าเออเดี๋ยวไปด้วยกันนะแล้วกลับด้วยกันเลย
มึงตาบอดจริงไหม ไหนกูดูดิ
โอ๊ย
ไอ้เหี้ยกูจะไม่หัวเราะอยู่แล้ว
ไม้หาย
ไม้หาย ไม้มันไปไหน อยู่นี่ เฮ้ยนายกล้วย เอาไปไม้มึง ดูดิมึงจะไปไหนได้
พี่ครับ
ครับ
พี่เคยดูกับตัวปะ
เคย
ผมเล่นเป็น
เล่นเป็น
ใช่
ไหนเล่นยังไง
พี่อันนี้เดี๋ยวผมเป็นเสือ พี่เป็นไอ้นี่หน่อยไอ้ที่ถือทวนอ่ะปุ๊บปุ๊บ
อ๋อตัวเต้นๆนะอ่ะได้ดิ
เดี๋ยวผมเต้นเอง
เออ
อ่ะแล้วพี่ก็ติ้งเน่งติ้งเน่ง
ติ้งเน่งติ้งเน่งติ้งเน่งติ้ง
โอ้ยพี่ผมต้องใช้พื้นที่ครับ
ต้องใช้พื้นที่เฮ้ยหลบไปหน่อยเฮ้ยหลบไปหน่อย
ใช่
ไหนพื้นที่มึงจะไปยังไง
ไปไม่ได้ครับ
ไปไม่ได้
ใช่
ต้องการพื้นที่อีกแล้ว
ใช่ครับ
เฮ้ยหลบพื้นที่ให้มันหน่อย
ครับ โชคดีนะครับ
โอ้ยสัตว์หลอกกู